ไป ไม่กลับ เกิดและดับ ไปไม่กลับเกิดและดับ ไปไม่กลับเกิดและดับ อะไรได้ชื่อว่าไปแล้วกลับไปแล้วไม่กลับเกิดและดับ ก็รูปนะครับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ในแต่ละขณะ นะครับที่เกิด แล้วดับ ไปแล้วไม่กลับ ปีที่แล้ว เดือนที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้ว วันที่แล้ว ชั่วโมงที่แล้ว นาทีที่แล้วขณะ ที่แล้วไปไม่กลับ เกิดแล้วดับแล้ว ชีวิตก็เลย ว่างเปล่า นะครับไม่มี สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่มีใคร เพราะว่า ธรรมะเป็นเช่นนั้นนะครับ เมื่อเราอยู่กับธรรมะ เราก็จะเห็นความจริง ความจริงในข้อนี้แหละ ไปแล้ว ไม่กลับ กลับไปแล้วไม่กลับ เกิดและดับ เป็นสัจธรรม นะครับเราจึงมีชีวิตอยู่ อย่างไร้ ตัวตน นะครับไร้ความเป็นเรา เป็นของเราหรือตัวตนของเรา นะครับในทุกขณะ มีแต่ธรรมะนะครับมีแต่ธรรมะอยู่ตลอดเวลา มีแต่ธรรมะคือความไปแล้ว ไม่กลับเกิดและดับตลอดเวลาทุกช่วงหมดลมหายใจ การเป็นพระอรหันต์นั้น วาระสุดท้ายของชีวิตคือไปแล้ว ไม่กลับมาเกิดอีกหรือว่า มาเกิดในมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกอีก ไปแล้วไม่กลับคือนิพพานแล้วนิพพานเลย นะครับไม่กลับมามีตัวตนมีสัตว์มีบุคคลมีเรามีเขา เพศหญิงเพศชาย นะครับในรูปในนาม ในธาตุในขันธ์ในอายตนะ ใดๆอีก ไปแล้วไม่กลับ เกิดแล้วดับเป็นธรรมดา นะครับนั่นคือชีวิตพระอรหันต์ก็มีแค่นั้นในแต่ละวันแต่เวลา ไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะครับไม่ว่าจะทำ กิจธุระการงาน อยู่เฉยๆก็แล้วแต่ทำกิจกรรมต่างๆไปแล้วไม่กลับหมดทุกกิริยาเกิดและดับหมด นะครับทั้งรูปธรรมนามธรรม มันก็เลยเป็นธรรมชาติที่ยึดอะไรไม่ได้ นะครับไม่มีอะไรให้ยึด ไม่มีเรา ไม่มีของเรา ในแต่ละขณะ ก็เข้าใจได้นะครับรู้เรื่องก็ปล่อยเป็นธรรมะนะครับ ปล่อยธรรมะให้เป็นธรรมะ นะครับปล่อยธรรมะให้เป็นธรรมะ นะครับธรรมะไม่ยึดติดธรรมะ นะครับชีวิตไม่ยึดติดชีวิต โลกก็ไม่ยึดโลกธรรมก็ไม่ยึดธรรม ไปแล้วไม่กลับเกิดแล้วดับ นะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติเป็นเรื่องของธรรมะ ก็เข้าใจแล้วก็แล้วไปก็ไม่สงสัย นะครับก็ เข้าใจแล้วก็ปล่อยวาง นะครับ สงบสติอารมณ์ ก็ปล่อยให้มัน เหมือนผ่านวันผ่านคืนไป ปล่อยจนหมด จนไม่เหลือ ก็ดับไม่เหลือในที่สุดนะครับดับไม่เหลือในที่สุดเพราะว่า นิพพานอยู่แล้วว่างอยู่แล้ว เพราะว่าชีวิตของคนเรานั้น ถึงเราจะ ยึดอยากเพลินพอใจ ในสิ่งที่ไปแล้วไม่กลับก็ตาม ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันเกิดแล้วดับ นะครับเกิดแล้วดับ มันก็เลยไปแล้วไม่กลับ ไม่ว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทุกเรื่องราวที่คิดพูดทำ ไปแล้วไม่กลับเกิดแล้วดับ นะครับ นั่นคือธรรมะที่เรา อยู่กับธรรมะแล้วเราก็จะเห็นธรรมะ รู้เรื่องธรรมะเข้าใจธรรมะ ก็ สงบสติอารมณ์ได้ สงบใจได้ ไม่ เอะอะลังเลสงสัยไม่หวาดระแวง ไม่วิตกกังวลกับธรรมะ เพราะว่าธรรมะ ที่เกิดแล้วดับ เกิดแล้วดับแต่ละขณะ นะครับธรรมะนั้นไม่มีตัวตน แต่ก็ที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้นะครับอยู่ได้ ยังไม่ดับสิ้นสลายไปก็เพราะธรรมะ ที่ไปแล้วไม่กลับก็เกิดแล้วดับ นะครับ เมื่อเรารู้เราเห็นเราเข้าใจเราประจักษ์แจ้ง ถึงบรรลุ นะครับก็ คลายความกังวลความลังเลสงสัยคลายความยึดติด คลายความยินดีพอใจเพลิดเพลิน นะครับในสภาพในสภาวะ ในสถานะในปรากฏการณ์เหตุการณ์ ที่เกิดแล้วดับ ไปแล้วไม่กลับ ได้ นะครับ ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ของชีวิต ของสังขาร ของรูปธรรมนามธรรม ไปแล้วไม่กลับเกิดและดับ นะครับ จะเป็นของคู่ของคี่นะครับจะเป็น ผัวเมียลูกหลานญาติพี่น้องพ่อแม่ศิษย์อาจารย์คนรัก ลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร ทั้งเป็นวัตถุ ธาตุ ธรรมธาตุ อาการเดียวกันหมดเลย ไปแล้วไม่กลับเกิดและดับ นะครับถึงเราจะรีไซเคิลอัปเกรดอัปเดตเท่าไหร่พอสุดท้ายก็เกิดแล้วก็ดับไปแล้วไม่กลับหมด ไม่ว่าในโลกออนไลน์โลกเสมือนจริง นะโลกของสัจธรรมโลกมายา ไปแล้วไม่กลับหมดเกิดและดับหมด ก็ไม่ต้องไปทุกข์กับมันนะครับไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์ ไม่ต้องไปหวาดผวาไม่ต้องไปทุกข์ร้อน นะครับไม่ต้องไปเดือดร้อนกับมันไม่ต้องไปฟุ้งซ่านกับมัน ธรรมะเป็นเช่นนั้น นะครับธรรมะเป็นธรรมดาเป็นเช่นนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับคนที่เป็นปุถุชนไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจธรรมะแต่ละขณะที่ไปแล้วไม่กลับเกิดและดับเนี่ย ก็จะมีทุกข์มีโศกเศร้าคร่ำครวญพิไรลำพันไม่สบายกายไม่สบายใจวิตกกังวล จะอยู่จะกินจะใช้จะจ่าย เครียดไปหมดทุกข์ไปหมดทุกขณะ หัวเราะร้องไห้ดีใจเสียใจ พอใจพอใจชอบไม่ชอบ วุ่นวายตลอด นะครับทุกข์เกิดตลอด แต่พระอรหันต์นั้นท่านอยู่กับธรรมะท่านก็เลย เกิดแล้วดับไปแล้วไม่กลับทุกขณะไม่ทันทุกข์ไม่ทันเครียด นะครับไม่ทันโศกเศร้าคร่ำครวญไปลำพันธ์ ก็ คลายสลัดสละละทิ้ง นะครับไม่ยึดติดไม่ยึดถือไม่ยึดมั่นไม่อะไรกับอะไร ไม่ไปมีข้อแม้เงื่อนไขไม่ต้องเดี๋ยวก่อน นะครับไม่ต้องอะไรทำไม ไม่ต้องไม่มีคำถาม เขาเรียกหมดสงสัยก็เลยไม่มีคำถามไม่ต้องหาคำตอบ ไม่ต้องคอยดูคอยรู้คอยฟังดมกลิ่นลิ้มสัมผัส คอยคิดคอยพูดคอยทำไม่ต้องคอยแล้วแล้วไปได้เลยนะครับไม่เสียเวลา คอยรอคาดหวังอะไร ไปแล้วไม่กลับเกิดและดับ เป็นธรรมดานะครับของสังขารของธรรมทั้งหลาย สภาวธรรมนี่ก็เป็นเช่นนั้นนะครับไปแล้วไม่กลับเกิดและดับ ดับไม่เหลือด้วย นะครับ ก็เลยเป็นสักว่า ธรรมะ สักว่าธรรมะ นะครับสักว่าธรรมะ ไปแล้วไม่กลับเกิดและดับสักว่าธรรมะเพราะธรรมะที่เกิดแต่ละขณะขณะนั้นธรรมะนั้นไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ไม่ใช่ของเราของเขา เป็นเพียงธรรมะ เป็นเพียงสภาวะธรรม แค่นั้น ชีวิตพระอรหันต์ท่านก็เลยอยู่แบบ ไม่จมไม่แช่ ไม่ติดไม่กัดไม่ข้องไม่คา ในธาตุในขันธ์ในอายตนะ นะครับไม่มีอวิชชา สังขารวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาในธาตุในขันธ์ในอายตนะ อยู่กับธรรมะแล้วก็ ไปแล้วไม่กลับเกิดและดับ นะครับก็เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องอยู่เรื่องตาย ไม่ต้องกังวลเรื่องสุขเรื่องทุกข์ ไม่ต้องกังวลเรื่องจำได้หรือว่าลืม ไม่ต้องกังวลว่าคิดได้คิดออกหรือคิดไม่ได้คิดไม่ออก ไม่ต้องกังวลว่ามีสติสมาธิปัญญาหรือหมดหรือไม่มี ไม่ต้องกังวลว่าจะมีลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร จะมีจะเจริญจะเสื่อมจะรักษาไม่ต้องกังวลอะไรกับอะไร นะครับไม่ต้องห่วง เพราะว่ามันเกิดแล้วดับ เกิดแล้วดับ ไปแล้วไม่เหลือทุกขณะ เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องบนเบื้องล่างภายในภายนอกมันก็อดีตอนาคตปัจจุบันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นตลอดกาล นะครับ ไปแล้วไม่กลับเกิดและดับนะครับนั่นคือ สัจธรรม หรือว่าธรรมะแท้ธรรมะที่ เป็นของจริง ที่สัมผัสได้ นะครับรู้ได้เห็นได้เข้าใจได้เชื่อได้มั่นใจได้ ไปแล้วไม่กลับเกิดและดับ นะครับ เป็นธรรมดาของธรรมะ ธรรมชาติธรรมดา นะ ไปแล้วไม่กลับเกิดและดับพระอรหันต์ท่านก็ อาศัย ชั่วครั้งชั่วคราวกับธรรมะ นะครับ ไม่ยึดติดเพราะว่าเข้าใจดี นะครับไม่ได้กังวลไม่ตก กับธรรมะ ไปแล้วไม่กลับเกิดและดับ นะครับ ไปแล้วไม่กลับเกิดและดับ นั่นคือธรรมะไม่มีอะไร ไม่เป็นอะไร เข้าใจตรงกัน นะครับ ไปแล้วไม่กลับเกิดและดับ ไปแล้วไม่กลับเกิดและดับ นะครับไปแล้วไม่กลับเกิดและดับดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ